ห้าวิธีหยุดต่อมความหิวค่ะ มีใครเป็นบ้างคะ เอะอะก็หิว รู้สึกว่าหิวตลอดทั้งวัน ขนาดเพิ่งกินมาใหม่ๆ ก็ยังรู้สึกว่าหิวอยู่เลยนะคะ วันนี้โค้ชบัวมี ห้า เคล็ดลับค่ะ ในการหยุดต่อมความหิว เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งค่ะ เราต้องไม่อดอาหารนะคะ คือเราจะต้องมีการวางแผนการกินอาหารเป็นอย่างดีตั้งแต่ตอนเช้าค่ะว่ามื้อเช้าวันนี้เราจะกินอะไร มื้อกลางวันเราจะกินอะไรในเวลากี่โมงนะคะ แล้วก็มื้อเย็นเราจะกินอะไรในเวลากี่โมงค่ะ หลายคนอาจจะแบ่งการกินในหนึ่งวันเป็นสามมื้อ แต่ว่าบางคนอาจจะย่อยกว่านั้นค่ะ ก็คือปริมาณอาหารยังคงเท่าเดิมก็คืออยู่ที่สามมื้อนั่นแหละ แต่ว่าถี่กว่านั้นคือแบ่งออกเป็นห้ามื้อนะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยค่ะ แต่ที่สำคัญคือเราจะไม่อด แต่มีการวางแผนการกินแล้วก็ในแต่ละวันค่ะ เราก็กินตามที่เราวางแผนเอาไว้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ข้อที่สองค่ะก็คือเราจะไม่กระตุ้นนะคะ ต่อมความหิวโดยเด็ดขาด ต่อมความหิวจะถูกกระตุ้นด้วยอะไร คือปกติแล้วค่ะ ถ้าเราอยู่เฉยๆ เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าหิวมากเท่าไหร่นัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกประสาทสัมผัสของเราถูกกระตุ้นนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกหิวได้เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประสาทของการรับรสประสาทสัมผัสของเรานะคะ หนึ่งก็คือรูปค่ะ คือเวลาที่เราดู Facebook นะคะ แล้วเราเห็นเพื่อนโพสต์รูปภาพของการกินอาหาร หรือว่าขนมปังหรือไอศครีม หรืออาหารที่เป็นแบบมื้อใหญ่ๆจัดหนักๆเนี่ย จากตอนแรกเราไม่หิว แต่ถ้าเราดูรูปภาพบางทีน้ำย่อยออกมาเลยค่ะ ดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงการเห็นรูปภาพอาหารที่ยั่วน้ำลายต่างๆนะคะ สองก็คือรสค่ะ รูปไปแล้วสองคือรส รสก็คือบางคนเคยเป็นไหมคะโอ้เห็นช็อกโกแลตเราน่ากิน เออขอชิมสักหนึ่งชิ้นนะ สัญญากับตัวเองว่าจะกินแค่ชิ้นเดียว แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราเอาหนึ่งชิ้นนั้นเข้าปาก มันจะไม่หยุดแค่หนึ่งชิ้นแน่นอน ดังนั้นอย่ายั่วด้วยการรับรสชาติของอาหารที่รู้สึกว่าหวานๆหรือว่าเป็นอาหารสุดโปรดของเรา แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับการทานในช่วงลดน้ำหนักนะคะ รูปรสถัดมาคือกลิ่นค่ะเป็นไหมคะที่เราเดินผ่านร้านอาหารที่แบบอบขนมปังหอมๆ แล้วอยู่ๆตัวเราก็เข้าไปอยู่ในร้านนั้น แล้วก็ตัดสินใจซื้อ แล้วก็กินเรียบร้อย มารู้ตัวอีกทีคือเราได้กินขนมปังชิ้นใหญ่ก้อนนั้นหมดไปแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าด้วยประสบการณ์ของโค้ชบัวก็คือร้านอาหารไหนหรือว่าร้านขนมปังไหนที่กลิ่นหอมๆเราจะหลีกเลี่ยงไม่เดินผ่านค่ะ เราจะอ้อมไปอีกทางนึงเพื่อไม่กระตุ้นประสาทสัมผัสของการได้กลิ่นนะคะ ถัดมาคือข้อที่สี่ค่ะ คือเสียง เสียงในที่นี้คือเสียงยั่วยุจากเพื่อนๆ ต้องคุยกับเพื่อนไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้นะ ฉันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง กำลังลดน้ำหนัก อย่าได้ชวนฉันกินอะไรอย่างไร เพราะถ้าเราได้ยินเสียงเพื่อนพูดโอ๊ยเอาหน่อยเถอะ หนึ่งชิ้นไม่เป็นไรหรอก กินหน่อยนะ เพื่อนคะยั้นคะยอแบบนี้ค่ะ เราจะทนเสียงยั่วยุนั้นไม่ไหว แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้รู้สึกอยากกิน และในที่สุดเราก็จะกินมันลงไปนะคะ และก็สุดท้ายก็คือสัมผัสค่ะ หลายคนเอ่อเห็นทุเรียนนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้สุดโปรดของเรา เนื้อเปล่งๆวางขายอยู่ โอเค ฉันไม่กินก็ได้ แต่ขอจับนิดนึงนะคะ การไปสัมผัสอาหาร หรือการไปลองแตะหรือไปหยิบอะค่ะ มันมีโอกาสมากที่เราจะขาดสติ แล้วก็นำสิ่งนั้นเข้าปากโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองคือต้องหยุดการกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานะคะ เคล็ดลับข้อที่สามค่ะ เคล็ดลับข้อที่สามก็คือ เราถ้าเรารู้สึกหิวหรือว่ารู้สึกอยากขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องพกอาหารสำรองที่เหมาะสมเตรียมใส่กระเป๋าไว้เสมอค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเออเริ่มหิวนะคะ เราก็ทานอาหารที่เราเตรียมไว้สำรอง เช่นนะคะ ผลไม้ที่มีรสชาติไม่หวานนัก เช่นส้มโอ มะละกอ สับปะรดนะคะ หรือว่าแอปเปิลเขียวก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นคนที่มีความอยากที่จะชอบกินขนมกรุบกรอบนะคะ Coach Bua แนะนำว่าให้พกเป็นถั่วลิสงก็ได้ค่ะ หรือว่าถั่วอัลมอนด์ที่เป็นแบบรสชาติจืดๆตามธรรมชาติ เราก็กินในปริมาณที่พอเหมาะ พอมันจืดเนี่ย เราสามารถจำกัดปริมาณการกินได้อยู่ที่ ห้า เม็ดถึง สิบ เม็ดก็โอเคเหมาะสม ลดความหิวหรือว่าลดความอยากระหว่างมื้อได้นะคะ หรือบางคนค่ะอยากกินเอ่อของหวานๆนะคะ อยากร่างกายรู้สึกขาดน้ำตาล อยากทานของหวานๆ สิ่งที่เป็นตัวช่วย Coach Bua เสมอก็คือกล้วยตากค่ะ Coach Bua จะมีกล้วยตากพกใส่ในกระเป๋าไว้เลย ถ้าเกิดอยากกินของหวาน เราทานกล้วยตากแบบที่เป็นกล้วยอบตามธรรมชาติ ไม่ต้องมีการราดน้ำผึ้งเพิ่มเติมแล้วนะคะ เชื่อไหมคะว่าทานกล้วยตากหนึ่งชิ้น ด้วยวิธีการเคี้ยวแบบกัดช้าๆ เคี้ยวไปอย่างช้าๆค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเออร่างกายเพียงพอละในการรับความหวานหรือน้ำตาล จากนั้นเราดื่มน้ำตามอีกสักหนึ่งแก้วค่ะ เรียกว่าเอาอยู่แล้วค่ะ เคล็ดลับข้อที่สามก็คือการพกอาหารสำรองไว้ในกระเป๋านะคะ เคล็ดลับข้อที่สี่ค่ะ คือการย้ายความคิดค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกอยากหรือว่าหิวอาหารบางชนิดขึ้นมา โอ้อยากกินส้มตำจังเลย อยากกินไอศครีม ชาเขียวนะคะ ถั่วแดงเย็นมากๆเลย จะทำอย่างไรดี ให้ย้ายความคิดค่ะเปลี่ยนการโฟกัสจากที่เรารู้สึกอยากจะกินนะคะ แทนที่เราจะไปหารูปไปค้นรูปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปดูเพื่อกระตุ้นความอยากให้เราเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ เพื่อให้เราคลายความโฟกัสหรือคลายความสนใจ คลายความอยากในอาหารชนิดนั้น เปลี่ยนสมาธิไปทำอย่างอื่นแทนก็สามารถช่วยได้นะคะ ข้อนี้เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าทุกคนต้องสามารถแยกให้ออกนะคะ ระหว่างความหิวกับความอยากค่ะ เมื่อไหร่ที่หิวเราต้องทานอาหารค่ะ เพราะว่าร่างกายบอกแล้วว่าร่างกายขาดพลังงานและต้องการอาหารเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับพลังงานค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยากอันนี้เกิดขึ้นมาจากใจของเราแล้วค่ะ ที่เราอยากจะกินนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากต้องไม่สนองตอบความต้องการของใจเราก็ย้ายความคิด ลดความอยากของจิตใจลง อย่าตอบสนองทุกครั้งที่อยากแล้วก็กินอาหาร ทุกครั้งที่อยากก็กินอาหาร นั่นแหละค่ะคือสาเหตุของความอ้วนโดยไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ข้อสุดข้อสุดท้ายค่ะก็คือข้อห้าค่ะ Coach Bua จะใช้เทคนิคว่ายืดเวลาอีกสักนิดนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าอุ้ยหิวละ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่ง สิบเอ็ดโมง ตามแผนที่เราคิดไว้เราควรจะต้องทานอาหารตอนเที่ยง แต่ตอนนี้เพิ่ง สิบเอ็ดโมง เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเราจะทำอย่างไร เราบอกตัวเองเลยค่ะว่าโอเค รู้แล้วแหละว่าอยากทาน รู้แล้วแหละว่าเริ่มหิว เดี๋ยวขอทำงานต่ออีกนิดนึงนะ อีกสัก สิบห้า นาที เดี๋ยวจะไปทานอาหาร พอมันถึงเวลา สิบห้า นาทีนั้น ขอยืดเวลาอีกนิดนึงนะ ขออีก สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวจะไปทานอาหารนะคะ การยืดเวลาไป สิบห้า นาทีสักสองรอบเนี่ยค่ะ ก็ช่วยทำให้เราได้ทานอาหารในเวลาที่ใกล้เคียงตามแผนที่เราวางเอาไว้เสมอในทุกๆมื้อนะคะ ยืดเวลาอีกนิดนึง ยืดเวลาอีกนิดนึง เป็นการสื่อสารกับจิตใจของเราค่ะว่าตอนนี้เรากำลังสื่อสาร เรากำลังควบคุมจิตใจเรา เราจะไม่ปล่อยให้ร่างกายของเราพออยากอะไรปุ๊บ ก็ต้องได้สิ่งนั้นตอบความต้องการ คืออยากกินอะไรก็ได้กิน อยากกินเวลาไหนก็ได้กินนะคะ ใช้วิธีการสื่อสารคุยกับใจว่าขอต่อรองนะคะ ต่อยืดเวลาไปอีกนิดนึง สิบห้า นาที ถ้าเราทำแบบนี้ได้เสมอค่ะ จิตใจเราจะรู้แล้วว่าทุกครั้งที่เราอยากไม่ใช่หมายความว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการ เราสามารถอดทนรอได้ เราสามารถบอกร่างกายให้รออีกนิดเพื่อทานอาหารในช่วงเวลาที่เหมาะสมตามแผนการที่เราวางเอาไว้ได้นะคะ นี่เป็น ห้า วิธี ห้า เคล็ดลับในการหยุดต่อมความหิวนะคะ ขอให้ทุกคนสามารถเอาชนะใจตัวเองนะคะ และก็สามารถที่จะแยกแยะได้ระหว่างความอยากและก็ความหิวนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ